สวัสดีครับ ก็มาต่อกัน EP สองนะ L สี่เจ็ด ตัดหญ้าสวนปาล์มนะครับนี่มาดูลองกองของนายหัวกันก่อนนะครับ พอดีต้นนี้ หวานเจี๊ยบนะ ก็เลยตัดใส่ถุงไปให้นายหัว ซะหน่อยนะ ลูกน้องที่ดีนะครับนี่ต้องทำแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดู L สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัดหญ้ากันต่อได้เลยนะครับ ครับก็มาดู L สี่เจ็ด นะ ตัดหญ้าสวนลองกอง นะ อีกแล้ว เช่นเคยนะ นี่ก็เป็น EP สอง แล้วนะครับ เมื่อกี้ได้พักกล้องไปนะ เนื่องจากตัด ไปตัดลองกองให้นายหัวนะครับ ลองชิมดูว่าโอเคหรือเปล่า นะ นี่ครับ มาดูรถไถกันต่อ แหมช่างดกซะเหลือเกินนะลองกองนายหัวเนี่ย นี่มาดูต้นนี้ก่อน อื้อหือเหลืองชิมครับเหลืองชิม ลองกองกับลังสาดนี่ผมแยกแยะไม่ค่อยออกเหมือนกันนะว่าต้นอยู่ยังไงนะครับ แต่รู้สึกว่าลังสาดเนี่ยเม็ดมันจะคมมากเลย เมื่อกินไปแล้วนะ แต่ลองกองเม็ดจะไม่ขมนะ รู้สึกว่าลองกองเนี่ย กินง่ายกว่าลังสาดนะครับ นี่แหมลองกองลังสาดไปไกลแล้วไม่ได้ดู L สี่เจ็ด เลย ดินแดงอีกแล้วเช่นเคยนะ แหมเป็นดินแห่งการปลูกผลไม้จริงๆดินนี้นะ เหมาะกับการปลูกทุเรียนมากเลย นะครับ นี่ครับแปลงข้างๆเขาก็ปลูกทุเรียนมะพร้าวอะไรก็ผสมไปหมดเลยนะ มีกล้วยด้วยนะ พอเราก็ นี่ครับจะรกกว่าเพื่อนนะสังเกตเห็นได้เลยว่าแปลงนายหัวเนี่ยจะรกกว่าเพื่อน นะเพราะแกไม่ค่อยว่างนะเราก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะ นี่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  L สี่เจ็ด เราคว่ำหรือเปล่าเนี่ยโคตรอันตรายเลยนะมันเป็นควนนะลูกควนเล็กๆนะ ก็ขอไปถ้ากล้องจับโฟกัสไม่ได้นะบางที่มันมืดบางที่มันแสงส่องถึงนะจ้าซะเหลือเกิน มืดมืด โคตรอันตรายเลยนั่นเนี่ย ไม้มันค่อนข้างจะเยอะนะแหมได้ยินเสียงแล้วก็ต้องวิ่งหนีกันเลยทีเดียวเชียว มันก็จะตัดค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะเพราะ ไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเลยนะเนี่ย ยังไงว่าปลูกแบบสเปซสบาเลยนะครับเนี่ยนายหัวคนเก่าปลูกไว้นะ มันก็จะช้านิดนึงนะในการตัดถ้าปลูกเป็นแนวอะไรพวกนี้ก็เวียนตัดได้เลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาถอยหน้า ถอยหน้าคืออะไร เดินหน้าถอยหลังอยู่นะครับ มันจะเสียเวลามาก ถ้าเป็นแนวนะก็เวียนเวียนเลยนะ วิ่งเป็นแนวตรงได้เลย ก็ตัดหญ้ายาวๆหน่อยครับช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เป็นรถไถบ้างนะช่วงนี้ ก็ คลิป All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับก็ ยังมีอีกมากมายนะที่ผมยังไม่ได้ทำนะเรื่องเกียร์ เรื่องช่วงล่างเนี่ยเรื่องเครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ แหมรับ <laughs> รับรถนายหัวมาก็ ขับไปสองร้อยโลแล้วนะ D-Max ก็ ไม่ได้ทำเกี่ยวกับ D-Max เลยนะครับ <laughs> ถ้าใครจะขอเกี่ยวกับ บี ที ห้าสิบ Pro เจ้า สามจุดสอง นะก็ไม่ไม่ไม่มีแล้วนะพอดีนายหัวขายไปแล้วนะ เดี๋ยวซื้อกันใหม่นะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็จะเป็นคลิป D-Max Revo Ranger แล้วก็ แอล สี่เจ็ด นะ หลังจากนี้นะ แหมผมเลยอยากไปดู Revo ตัว ตอนเดียวนะขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ตัวสองร้อยสี่แรงม้าจริงๆเลยว่ามันจะอยู่ยังไงนะตัวจริง จะสวยงามขนาดไหนนะก็ยังไม่มีโอกาสเลยนะไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ไปติดตัดหญ้ายาวๆเลยนะ ตัดหญ้านายหัวนะ เพราะว่าเราเคย ไปลองเจ้า D-Max นะ Spark สามพัน สองพันยี่สิบ มาแล้วนะที่ผมเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วเนี่ย โคตรแรงเลยครับแรงจริงๆนะตัว Spark สามพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะ มี diff lock อะไรด้วยนะ การตัดต่อ ของระบบขับเคลื่อนเนี่ยตัดต่อได้ฉับไวมากนะ ใครมีงบประมาณก็จัดได้เลยนะ All New Isuzu D-Max นะ สองพันยี่สิบ Spark นะ หรือว่าตอนตอนเดียว โฟร์ wheel ของ D-Max นะ เดี๋ยวบอกว่า Spark คนก็จะงงอีก แรงจริงเครื่อง สามพัน เนี่ย เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็รถนายหัวก็ไม่ไม่ได้อืดนะแต่ว่าอาจจะไม่ ทันใจนะสำหรับคนที่เป็นสาย เท้าหนักนะครับสายซิ่งอะไรพวกนี้ เดิมๆก็ ออกตัวก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะเจ้าพันเก้าเนี่ยแม่ดูรถไถแต่ไปพูดถึง ไปพูดถึงดีแม็กโอ้แม่เจ้า แม่มั่วตัวจริงๆจริงๆเลยตากล้องเราเนี่ย เอ้า แล้วก็ไปพูดคลิปหน้าดีกว่านะเรื่อง D-Max ดู แอล สี่เจ็ด กันก่อนแม่นี่ แอล สี่เจ็ด เรานะครับ ลูกควรมันเยอะนะแปลงนี้มันต้องถอยต้องอะไรค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ ไม้อะไรมันเยอะด้วยนะ โอ้ยเยอะ เศษไม้นี่กระจุยกระจายกันเลยเดียวทีเดียวเชียวนะครับ เมื่อเจอกับเครื่องตัดหญ้าหุยนะ พร้อมใบมีดใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนสดๆร้อนๆเลย ตัดเมามันจริงๆนี่เสร็จงานนี้ก็ต้องไปรับอีกแล้วนะเพราะว่าแหว่งหมดแล้วนะครับ แหว่งเวอร์วาหมดแล้ว แป๊บเดียว เศษไม้นี่กระเด็นมันนี่ นี่ครับดูเศษไม้นะไม่เหลือนะเศษไม้พุกๆเนี่ย หรือว่าเศษไม้ที่ชำรุดนะแหมไม่รู้จะแหลงเป็นภาษากลางว่าปรือนะครับ เศษไม้ที่พุกๆเนี่ยปั่นกระจุยกระจายหมดเลยครับนี่ดู แรงจริงเจ้าเครื่องตัดหญ้าหุยเนี่ย เนี่ยครับดู ตัดค่อนข้างยากนะแปลงนี้ก็ใช้วิธีการเอ่อ เข้าเกียร์ สี่ แอล นะครับแล้วก็ใช้ผ่านหน้าดันๆเอานะบริเวณนี้ ตัดยากจริงๆเนี่ยเป็นลูกควนเยอะนะ มันเป็นปูดปูด บวมๆนะครับแปลงนี้ ดินแดงก็จะเป็นแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะเลย นี่ดูว่า ตัดยากมาก ต้องใช้ ผ่านหน้ากวาด นะ ตรงไหนเรียบๆก็ใช้รถไถตัดนี่ นะครับโชเฟอร์หนุ่มเราก็เวียนโคนอีกแล้วเช่นเคย จริงๆไม่ต้องเวียนก็ได้นะครับส่วนตัวผมขี้เกียจเวียนมากเลย มัน เมื่อยแขนนะต้องหมุนพวงมาลัยค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วเราก็ต้องกดนะครับ ถ้าเราจะเวียนโคนนะครับเนี่ย เวียน คือขับรถไถมาทางนี้ครับที่นิ้วชี้นะครับเวียนแบบนี้นะเวียนขึ้นไปนะ เวียนเป็นรูปตัว เวียนจากนี้มานี้นะ เป็นครึ่งวงกลมนะครับ โคตรปวดเมื่อยพวง ปวดปวดเมื่อยพวงมาลัยคืออะไร ปวดเมื่อยแขนนะโอ้โหหมุนกันหน้ามืดนะต้องเข้าสองขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ถึงจะหมุนได้เออ smooth นะครับถ้าเข้าสี่ล้อเนี่ย จะคืนคืนหน้านิดนึงนะเมื่อเราเวียนแบบนี้นะเวียนแวบเนี่ยแบบนี้ โคตรเมื่อยมือเลย นะ ยิ่งเป็นลูกควนแบบนี้แล้วก็โอ้โหสองล้อขึ้นไม่รอดเลยนะเนี่ย เมื่อลากหางตัดด้วยนะ ยุ่งยากนะแปลงนี้ ใช้วิธีการ เอาผ่านหน้ากวาดเอา นะตรงไหนที่เป็นลูกควนนะครับนี่ก็ใช้ผ่านหน้ากวาดกวาดเอาเลย แต่ถ้าแปลงที่มี แปลงที่ตัดหญ้าสวนปาล์ม อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งถึงสี่นะครับก็เวียนโคนได้เลยนะครับถอดผ่านหน้าออก แล้วก็เวียนได้เลยนะปลดเป็นสอง เอ๊ะเหลือเป็น สอง เอช แล้วก็ เวียนได้เลยนะ ถ้าเป็น สี่ เอช นี่จะเวียนไม่ค่อยเข้านะก็แนะนำเลยครับใช้โอ้โหแม่เจ้าไม้กระเด็นแบบนั้นเลยนะ เนี่ยอันตรายจริงๆใช้ สอง เอช ดีกว่านะมันจะหมุนพวงมาลัยได้ smooth กว่า สี่ เอช นะครับ สี่ เอช ของ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะ เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับในในในเวียน โชเฟอร์เราน่าจะเข้า สี่ เอช นะครับ เวียนได้เหมือนกันนะ สี่ เอช แต่ว่าไม่ไม่มันจะคืนคืนมือนิดนึงนะ หนักหนักมือนิดนึงเพราะว่ามันเป็น ขับสี่ แต่ถ้าขับสองแล้วลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดครับ ถ้าถอดผ่านหน้าแล้วมันจะเวียนโคนได้แบบ ละเอียดเลยนะจะเนียนกริบเลยนะ แต่ถ้าไม่ถอดผ่านหน้าก็จะยากยุ่งยากนิดนึงนะมันติดผ่านหน้าเนี่ยต้องใช้ผ่านหน้าปาดนะนี่ให้ดู ก็ เนี่ยเป็นลูกพวนนะ แม่นี่ถ้าตัดหญ้าจ้างนี่คงรวยไปแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าของนายหัวก็ทำไม่ทันอยู่แล้วนะ ตัดจ้างไม่ต้องพูดถึงเลย โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ EP สอง L สี่เจ็ด ตัดหญ้าสวนลองกองนะนี่ลามมาสวนปาล์มด้วยเลย มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสวนปาล์มโอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดี ครับผม